ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมีไมค์กลองเข้ามาใหม่นะครับ ไมค์กลองชุด เจ็ด ชิ้นราคาประหยัดนะครับผมอ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับมา เจ็ด ชิ้นเลยนะครับ ขาจับครบทุกตัวนะครับผมลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซื้อขาจับเพิ่มนะครับ มีให้ครบทุกตัวนะครับผม เจ็ดชิ้นก็จะมีสำคัญสำคัญก็กระเดื่องเนี่ยครับนี่อ่า แล้วก็จะเป็นพวก อันนี้นะครับ ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องกลองชุดนะครับ แต่ผมมีกลองชุดอยู่ที่ร้านนะครับ ก็ในประมาณนี้เลยนะครับ ดูกันเองนะครับ พอดีมันลดราคาเยอะนะครับ ผมก็เลยแนะนำลูกค้านะครับ ที่สนใจนะครับ อยากจะได้ไมค์กลองไปใช้ครับเจ็ดชิ้นครบวงจรเลยนะครับ ก็ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็ งานเวทีไม่ใหญ่มากกับในผับ แล้วก็ห้องซ้อมดนตรีนี่ผมว่าคุ้มนะครับ ชุดนี้นะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับ เพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งก็ฟรีนะครับผมท่านใดสนใจนึกถึงร้านเราได้นะครับโกโก้มิวสิคครับ สวัสดีครับ